คลิปนี้มาอยู่กับพ่อที่เปลี่ยนไป Chapter 3
พวกเราจะต้องไปช่วยเหลือแม่ให้ได้เลย
ภารกิจช่วยเหลือแม่จะสำเร็จหรือไม่ไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาเล่นพ่อเปลี่ยนไป Chapter 3กันนะ
เย้
เย้
ก่อนจะไปเล่นนะทุกคนครับใครที่ยังไม่เคยดูพวกเราเล่น chapter 1และก็2นะให้ย้อนไปดูก่อนได้เลยนะทุกคน
ใช่ต้องดูนะทุกคนเพราะถ้าไม่ดูเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เอ๊ แล้วตอนจบ chapter 2เป็นยังไงเนี่ยพวกนายฉันลืมไปหมดแล้ว
ก็คือหลังจากที่เราทำยาให้พ่อใช่ไหมให้พ่อหายจากโรคยิ้มแม่เราก็มาโดนลักพาตัวหลังจากนั้นเว้ย
แสดงว่า chapter 3เนี่ยเราต้องไปช่วยแม่สินะ
ใช่หรือจะไม่ช่วยก็ได้นะปิดคลิปเลยไหม
โอ้ยช่วยแม่ดีกว่าจะเกิบ
ใช่พวกเราพกอาวุธมาเลยนะเว้ย
โอ้โหว่ามันมาจากไหนวะเนี่ยจำไม่ได้ว่าแต่ก่อนมีไหมในตีศูนย์นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะพวกนายนะแต่ว่าในเกมนี้คือมีความพัฒนานะเว้ยเราสามารถสร้างล็อบบี้เล่นได้เลยนะเว้ยนี่
ว้าว
นี่เราสามารถเลือก chapter ได้เลยทุกคนครับกดเลือกตรงนี้แล้วก็นี่ chapter 3ทุกคนโอ้โหแล้วมี chapter 4ด้วยต่อไปมา
โอ้มีมารอแล้วเหรอเนี่ย
มาดูดีกว่าทุกคนครับว่า chapter 3ที่เราจะเล่นในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างทุกคนครับเดี๋ยวไปเล่นกันเลยแล้วกันเนาะ
Let's go
ไปกันเลย
แม่ถูกลักพาตัวทุกคนครับชื่อตอนในตอนนี้นะ
คุณพ่อ
เราควรทำไงดี
เราต้องหาแม่นะโอ้ยหาแม่ให้เร็วที่สุดเลยนะทุกคน
โอ้โห
ไม่รู้แม่ไปอยู่ที่ไหนแล้ว
แจ้งตำรวจเลย
ฉันจะทำการวิจัยบางอย่างจนถึงกลางคืนเดี๋ยวคืออะไรอะพ่อ
เฮ้ยพ่อจะทำยาอ่ะ
ไม่กี่ชั่วโมงต่อมานะทุกคนครับ อะไรเงี้ยซูมไปแบบนี้
มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
พ่อมีอะไรจะพูดเนี่ย
ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วนะว่าพวกเขาไปที่ไหนอ๋อหมายถึงที่ว่าแม่โดนลักพาตัวไปที่ไหนงั้นเหรอพ่อ
เฮ้ยแล้วพ่อรู้ได้ไง
อ๋อนี่ไงมีรอยเท้าตรงนี้ไหม
เฮ้ยทิ้งรอยเท้าแบบนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่มันกลางฝนนะ
ฉันจำได้ว่าไอ้ตัวนั้นมันว้าไปเลยไม่ใช่เหรอวะ
เราควรจะตามมันไป
เราควรตามไปนะเผื่อแบบเจอแม่ไงตามไปเลย
<laughs> ออกเดินทางกันเลยคุณพ่อ
ไปเลย
อ๋อนี่ไงทุกคนแต่ว่าก่อนไปคือเราจะต้องบรรจุอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้มากที่สุดนะครับ
โอ้นี่เราจะไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะ
เพราะว่านี่จะเป็นการผจญภัยที่ยาวนานสุดๆไปเลยนะลึก
เฮ้ย
ๆโอ
ไม่เอากระเป๋าตังค์แวะเซเว่นก็พอละมั้ง
้ มาเลยว่าพวกนายเราต้องคว้าอาหารและเครื่องดื่มกระป๋องให้มากที่สุดแล้วก็ไว้ในรถเว้ย
โอเค
นี่เตรียมน้ำเลยนะครับผมนี่
แล้วพอเราไปทำอะไรสักอย่างเลยอะเนี่ย
ยืนคุมอย่างเดียว
พ่อมายืนหัวกลมอะไรตรงนี้ แล้วก็มาเตรียมมาม่าด้วย
ฉันเตรียมน้ำด้วยละกัน
จะว่าไปนะเราหิวด้วยเนี่ยเราต้องกินได้ไหมอ่ะ
เรากินก่อนก็ได้นะจะเกิบ
ก็ดีนะ
เฮ้ย ฉันลองกินแล้วมันกินไม่ได้นะ
เอา
อ๋อมากินไม่ได้ว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่กินก็ได้มันจะมีใครขนไปได้ถึง50อันไม่ได้ถามจริง
ถ้าเล่น5คนนี่อาจจะถึงนะ
โอ้
คนละ10ไง
อ๋อนี่ไงโหถึงเวลาแล้วเหรอ
โอ้ยต้องขึ้นรถแล้ว
ถ้าไม่อยากขึ้นนะขอกรอกน้ำเพิ่มสิ
โอ้รีบขึ้นอ้าว
เฮ้ย
โอเคทุกคนแล้วนั่งรถไปแล้วและในตัวฉันก็ถือน้ำมาด้วยตามรอยเท้าไปนะทุกคนมาดูซิว่าจุดหมายปลายทางของรอยเท้านี้มันไปที่ไหนนะ
อะไร
ฉันว่าไม่ใช่รอยเท้าแต่เป็นพื้นผุมากกว่าเนี่ยเป็นแอ่งเลยอ่ะ
ก็ไม่แน่นะโอ้ย
โอ้เข้ามาในป่าเลย
ว้าย
ว่าอย่างนั้นเสียงฝนยังไม่หายเหรอ
ฝนตกมาถึงนี่เลยเหรอจะเกิบอ่ะ
นั่นสินี่ทุกคนขับมาเลยหูดูทางขรุขระมาก
โอ้ โหลูกลัง
อันนี้พ่อพามาทางไหนหลงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ทางตรงอย่างเดียวโอ้
โอ้เอเลนคิดถึงบ้านนายเลยไหมทางแบบเนี้ย
โหคูขาเหมือนบ้านฉันเลย
โอ้ชนต้นไม้เนี่ย
โอ้ย
ระวัง
นี่พอตาม GPS มาใช่ไหมถึงได้ทางแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้
โอ้หมายเห็นอยู่ตรงนั้นแน่เอ้ยเดี๋ยวนะเป็นอะไรชายหาดเหรอ
เฮ้ย
เราจะขับตกทะเลเหรอ
โอเคเมื่อไหร่มันจะถึงพ่อจะอ้วนแล้วเนี่ย
โอ้นี่มีบ้าน
ว่าไม่ใช่บ้านมันคือเรือ
มีคนด้วยอ่ะ
โอ้ยเรือนี่นะจอดนิ่งเลย
พ่อคงไม่บักใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
ไป
พ่อเราต้องไปไหนต่อครับพ่ออ๋อนี่เนื้อเรื่องนะครับสวัสดีฉันได้ยินมาว่าเจอรี่ต้องการซื้อเรืออ๋อพ่อเราชื่อเจอรี่เหรอ
โอ
อ๋อ
้
นี่คือชื่อเรือเนี่ย
โอ้ SS อะไรไม่รู้จอห์นสันอะไรนี่เรือลำนี้จะมีราคา IO ก๋วยเตี๋ยวและไออะไรวะอ๋อเหมือนเขาแบบ
ไอโอ
ซื้อเรือด้วยของกินเหรอเนี่ย
เฮ้ยจ่ายด้วยของกิน
อ๋อ
นี่อาหารของเราก็อ่านหมดนะสิ
โอ้โหสุดยอดไปเลยการซื้อขายแบบใหม่ใช้ของกินซื้อและหลังจากนั้นแล้วก็น่าจะเป็นการเช่าหรือเปล่าฉันว่าคงไม่ได้ซื้อแบบซื้อขาดหรอกแม่เนี่ย
ไอ้พวกนายดูข้างหลังสิพ่อหนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยพ่อวิ่งไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในเรือลำนี้แล้วเรียบร้อย
แล้วเราต้องไปกันเองอ่ะนี่ไงพวกนาย
มาดูซิว่าจะไปไหนต่อทุกคน โอ้นี่ไงให้เราบังคับเรือนะอย่าไปชนน้ำแข็งเว้ย
โอ้โห
แล้วก็ทำการให้เรายิงไอ้คนคนนี้นะถ้าเกิดว่าเราเจอใช่ไหม
ฮูดแมน
ไอ้แถมมีรูปค้อนกับรูปปืนแล้วก็รูปเบ็ดด้วยอ่ะ
ทำอะไรได้อ่ะ
ลองเล่นดูก่อนทุกคนครับอย่าออกไปข้างนอกในตอนที่อุณหภูมิมัน1 องศาใช่ไหม
โอ้โห
โอ้อะไรเพียบไปเลย
นอนเพื่อเพิ่มพลังทุกคนกินเพื่อเพิ่มอาหารแล้วก็ดื่มน้ำเพื่อลดความกระหายประมาณนั้นเหมือนเดิมเป๊ะ
เริ่มมาอุณหภูมิก็ลดแล้วเว้ย
อุณหภูมิตอนนี้คือ6 องศาต้องทำไงอ่ะ
เราต้องทำไงให้มันอุ่นขึ้นน่ะ
ถ้ามันมีคนอยู่อ่ะไอ้ฮูน่ะ
เฮ้ย
ไหน
เนี่ยข้างหน้าเจ้ากบ
เนี่ยข้างนอกเรือเรา
โอ้โห
ไอ้นี่ไงโทษน้ำแข็ง
โอ้ยต้องบังคับเรือด้วยใช่ไหม
เฮ้ยบังคับเลยพวกนาย
อ๋อนี่เราสามารถ set speed เรือได้ทุกคนแล้วเราจะเลี้ยวเรือไง
ไอ้เจ้ากบตรงนี้มีปุ่มป้องกันอัตโนมัติด้วยอ่ะ
เออเรากดไปก่อนซิกดไปก่อนแล้วเราต้องอ๋อนี่เราสามารถเลี้ยวได้
แล้วฉันจะยิงเจ้าฮูดยังไงดี
ไอ้ฉันหิวฉัน
ไอ้อะไร อะไร
generator
ไอ้
generator ตรงนี้มีใครมี generator บ้าง
เอ้ยฉันไม่ได้เก็บมาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฉันยังไม่รู้ที่อยู่เลย
อ้าว อ๋อนี่ไงตรงนี้มีน้ำมีอาหารแล้วก็โอ้โหเดสเอาเล่นไงวะเดี๋ยวฉันจะลองบังคับเรือพวกนายช่วยสำรวจรอบๆหน่อยว่าเติม generator หรืออะไรตรงไหนยังไงเว้ย
ได้เลย
โอเค
มาตอนนี้เรือเราวิ่งอยู่ที่100 speed นะทุกคนอ๋อนี่น้ำแข็งมาแล้วฉันต้องหลบ อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อ แก๊สอยู่ข้างนอกนะ
โอเคเก็บไว้ใส่ตัวเลยไว้เติมเว้ยอะไรทุกคนมาเอ้ยใครอ่ะโอ้โหตกใจหมด
ฉันเองจะเกิด
ถ้างั้นนายเป็นบริการได้ไหมเอเลนนายอยู่ด้านนอกรอยิงไอ้ตอนนั้น
ไปเอเลี่ยนอุณหภูมิกำลังลดไว้เข้ามาแล้ว
เอ้ยฉันกำลังเข้าไปแป๊บนึง
เจ้ากบอย่าลืมกินน้ำนะ
อ๋อฉันหนาวฉันหนาวฉันหนาว
น้ำ อ้าว
อ้าวเจ้ากบ
เอ้ยฉันสามารถกดฟื้นฟูได้เหรอลองดูดิ
โอ้ยมันต้องเสียโลสบักนะ
โอเคไม่เป็นไรเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แล้วจะว่าไปเบ็ดตกปลาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไปตกอาหารเพิ่มหรือเปล่านะ
หาปลากินหรือเปล่า
บังคับเรือ generator
ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้ refill แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เติมเลยเติมเลย
ใส่เลยใส่เลย
โอ้ ยเอเลี่ยนนายถือไว้ก็ดีนะ generator นะ
โอเคโอเค
เว้ยแล้วเราควรจะนอนด้วยนะเว้ยพวกนายอย่าลืมนอนนะ
โอ้ ย มีหลายอย่างให้ต้องระวังเลยอ่ะ
ฉันหิวแล้ว
ค้อนนี่คือเราต้องทำตรงไหนทุกคนค้อนโอ้ย
ไอ้ชนอีกแล้ว
หรือว่าขอเราไปซ่อมเรือละเนี่ย
นี่โอ้เรียกไม่หูยิงเลย
ยิงเลยจะกบยิงเลย
ขับเรือภาษาอะไรแน่
มันขับยากอ่ะ
นี่อ๋อสามารถซ่อมเรือตรงนี้ได้ทุกคน อันนี้มันใหญ่จังเลยลงไปซ่อมไงใต้ท้องเรือใช่ไหมแน่
กระโดดลงทะเลเลย
โอ้ยระยะทางตอนนี้คือยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยทุกคนครับเอเลนนายนอนเพลินแล้วมั้งเนี่ยพอแล้วมั้ง <laughs> ฉลามได้ดูหลอดเลือดหลอดอะไรด้วยนะเว้ย
รีบออกมาเร็วฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มหิวแล้วอ่ะฝากขับได้ไหม
มาได้เลยได้เลยเร็วๆ
ออกมาสิออกมา จะขับเองเลยนี่กัปตันมาแววถือปืนไปด้วยขับเรือไปด้วยเท่ปะนะ
โอ้ยอย่างเท่เลย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ชนเรียบร้อย
ขอโทษผู้โดยสารทุกคน
ผู้โดยสารขอตัวไปซ่อมเรือแป๊บหนึ่ง
โอเคเลย
ซ่อมเลย
สถานการณ์แบบนี้มันมีเวลาตกปลาได้วยเหรอวะเนี่ยลองใช้เบ็ดดูซิใครอยู่ด้านหน้าฉันแน่
อ๋อเอ้ย
ฉลามอะไร
ไว้
ฉันหนาวฉันหนาว
โอ้เข้ามาเร็ว
โอ้ฉันหิวอะเนี่ยกินก่อนอ๋อเหมือนจะง่วงด้วยนอนด้วย
โอ้ย ขอฟื้นพลังแป๊บหนึ่งเอเลี่ยนฝากขับเรือหน่อยนะเว้ย
ได้เลยได้เลย
เอเลน ไปดูเรือไหนไปดูเรือ
วิ่งมาแล้ว
ไปยังไงบ้าง
พลังงานขึ้นอย่างช้าเลยอ่ะเจ้ากบ
จริง <laughs> เอเลนยิงไปด้วย
ไป
โอ้โห
โอ้โหสองนัดซ้อน
โอ้มองอย่างยากเลย
มีซ่อมตรงนี้ด้วย ซ่อมพวงมาลัยเรือ อุ้ยตายซะ
ว้าว
ว้
เสียงดังมากเลยตอนชนน่ะ เอ๊ะเล่นในลงมาดูหลอดเลือดหลอดหิวด้วยนะเว้ยมันไม่มีโชว์นะเออโดดลงมาดูได้
โอ้ยโอ้ฉันหิวฉันหิวโอ้ฝากขับหน่อยดิ
โอเคได้เลย
โอเค
การช่วยแม่น้ำยางจริง โอ้เดี๋ยวเข้าก่อน
ไปออกซิเจน
ว้าย generator เดี๋ยวฉันเองฉันเองฉันเองฉันมาแล้ว
เออเติมไหมเติมไหม
ขอนอนต่อเลย
นอนด้วยโอ้ยหูอยู่ตรงนี้เลย
โอ้จัดการเลยจัดการ
ยิงเลย
ฉันช่วยฉันช่วยช่วยนี่แน่นี่แน่ ข้างนอกหนาวฉลาม
โอ้โหหนาวเนี่ยโอ้ยแข็งโป๊กเลยตัว
หนาวมากหนาวมาก
อย่าลืมซ่อมเรือด้วยนะเว้ย
ไปออกซิเจ
refill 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 refill
น
โอ้ย
refill
มีไหมมีไหม
จะใส่แล้ว
โอเค
น้ำแข็งโอ้โห
โอ้ย
อาบัลลัม
โอ้ยนั่นเอง
ตอนสอง
โอ้ยซ่อมพวงมาลัยให้หน่อยสิพวงมาลัยเก่าแล้วตอนนี้ ใครจะไปมองเห็นว่าเผยชีมันอยู่ตรงหน้าแล้วนะน้ำแข็งนะ
ใช่แถมก้อนก็ใหญ่ด้วยนะ
เออใหญ่กว่าอุจิฉลามอีก โอ้ย
ระวัง
ไม่ทันแล้วมันชนไปแล้ว
อ้าว โอ้น้ำท่วมเรือแล้วดูดิ
โอ้ยน้ำขึ้นมาบนนี้ต้องรีบซ่อมต้องคลิกเอ้ยต้องไปด้านหน้าก่อน
ไปช่วยกันซ่อมเร็วจะกบไปเร็วเอาไป
โอ้ย generator เอ้ย
ฉันเองฉันเองฉันวิ่งอยู่ฉันวิ่งอยู่ฉันวิ่งอยู่
เออเดี๋ยวฉันซ่อมก่อน ซ่อมเรือทางนี้
ฉลามขับไปฉลาม
เฮีย
โอเค
เอ้ยแล้วด้านล่างมาซ่อมไงที่มันอยู่ด้านล่างไง
กระโดดลงน้ำไปเลยดีแม่
เอานายไปอยู่หน้าเรือนะเจ้ากบ
ลงน้ำได้เหรอ อ้าว
ฉันว่าไม่ได้หรอก
อ้าว
หนาวสุดๆเลยทำไมหนาวขนาดนี้ล่ะเนี่ย
แล้วจะกบไปเกิดเลยทีนี้
เออมันเกิดไม่ได้แล้ว
ไม่
โอ้โหย
บางทีฉันอาจจะอยู่ไปไม่ถึงความจริง
นายต้องอยู่กับฉันดิ
โอ้ฉันดูพวกนายแล้วเหมือนว่าฉันเป็นวิญญาณที่หนาวเหน็บมากตอนเนี้ย
<laughs>
โอ้โหย
ว้าย
นี่ อ้าว
เอเลียน
เอเลนโดนฆ่าเหรอ
ฉันหนาวตายต่างหากแล้ว
อ้าวแล้วออกไปทำไมตอนหนาวเนี่ย
เออ
ฉันจะซ่อมเรือ
เรือตอนนี้ดูไม่เหมือนเรือเลยดูเหมือนเป็นแอ่งน้ำอะกะละมัง
ตกปลาในนี้ได้ไหมเนี่ย
อ้อ
ไอถึงเกาะแล้ว
เออมาถึงในเกาะใหม่แล้วทุกคน New Iceland นะคะผม
ตอนนี้กำลังขับรถไปไหนไม่รู้หลังจากลงเรือนะ
แต่ตัวหนังสือฉันมันค้างไง
ฉันก็เหมือนกัน
อ้าว
ไม่เป็นไรเราไปเล่นใหม่แล้วกันนะเออโอ้โหไม่เห็นภาพเสียดายมากเรามาเล่นใหม่ทุกคนครับแล้วตอนนี้คือใกล้ถึงแล้วทุกคนครับ490กว่าแล้วนะแต่ประเด็นคือผมมีชีวิตรอดกับฉลามแค่2คนส่วนเอเลี่ยนนั้นเดสมอลลี่นะครับ
ฉันเป็นผีอยู่นอกเรือ
โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย
โอเคทุกคนนี่ผมมาเกาะใหม่ได้แล้วเอเลี่ยนนะก็ฟังเสียงพวกฉันไปแล้วกันนะ
ฝากด้วยพวกนาย
เหมือนว่าเราจะอยู่บนเรือนะครับผมแต่ว่าเราอุ้ยสนามบินหรอ
และที่เกาะเราไม่มีสนามบินหรือไงอ่ะ
เออทำไมเรานั่งเรือมาแล้วไม่ขี่เครื่องบินมาเลยไหมโอเคทุกคนระหว่างนี้ก็นั่งคูขาไปเหมือนเดิมนะคะผม
มีสนามบินแต่ทางอย่างขรุขระ
เออว่ะมันดูไม่เข้ากันเลยนะทำไมมันดูไม่เจริญเลย แล้ววัตถุประสงค์ก็เขียนว่าเรากำลังไปสู่ร้านขายอาวุธหรอ
โอ้โห
สปอนเซอร์คอนกรีตต้องเข้าด่วนแล้วนี่ทางลูกลังแม่
นี่มันผิวหน้าเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
แม่
ไม่
เราจะต้องมาซื้ออาวุธใช่ไหมอย่าบอกว่าจะมีการบู๊เกิดขึ้น
โอ้โห
โว้
เจ้ากบดูสิอาวุธเต็มร้านเลยอ่ะ
อาวุธล่องหนซะด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยซินี่ talk to Sam เลยคุยกับแซมนะอยากจะมาซื้ออาวุธอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้มันยัง6 โมงอยู่คืออะไรยังไม่พอ item ยังไม่มีเหรอ6 โมง
ร้านยังไม่เปิดของยังไม่เข้าอะไรแบบนี้ละมั้ง
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะฉันมีอะไรอะไม้เก่าๆเหรอฟรีด้วย
เฮ้ย
โอ้ยอยากตำส้มตำขึ้นมาเลยเนี่ย
และหลังจากนั้นเราก็ไป Final Destination คืออะไรโจมตีครั้งสุดท้ายอะไรแบบนั้นเหรอ
และดูสิเจ้ากบรถเราใครขับอ่ะ
ไอ้นี่ไงของเทสลาไง Autopilot ไงฉลามรถมาส่งเราที่นี่ว่ะแล้วเหมือนด้านล่างจะเป็นถ้ำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยมีเขียนบอกว่าอันตรายซะด้วยน่าจะอันตรายน่าดูนะเจ้ากบ
อย่าบอกนะว่านี่คือฐานของไอ้เจ้าเซโมฮูดหรือเปล่าที่ลักพาตัวแม่เราไป
ไม่ต้องห่วงนะคุณแม่พวกเรามาช่วยแล้ว
เอเรื่องเหงานะดูเนี่ย
<laughs> พวกนายทิ้งฉันไว้ที่เรือ
โอ้นี่ไง โอ้จับตัวแม่เรามาที่นี่นี่เองไอ้เจ้าชั่ว
ไอ้เจ้าโหดร้าย
อะไรคุยอะไรภาษาอังกฤษอะไม่รู้เรื่องถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยแม่นายจะต้องมาสู้กับฉันตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
ของถนัดเลยเว้ย
แม่2 1 2 1เอ๊
นี่แน่อ้าววิ่งหนีไปไหนอ่ะ
ว่าระวังระวัง
ว่าชา
เอ๊
โอ้ยต้องกดค้างและตีเจ้ากบ
อ๋อกดค้างแล้วตีอ๋อมันแบบฟาดสินะ สู้เลยทุกคน นี่ฉลามเลือดน้อยๆเนี่ยระวัง
เรือเราพอๆกันเลยอ่ะ
เอ๊สู้ไปเลย
นี่แน่เฮ้ยก็ไม่ได้เก่งนี่นะ
เอ๊ ไอตัวนี้มันมีชื่อว่าซีโนบัสแล้วเนี่ย
ว้าว
อ้าว
ไอ้เจ้ากบ
ฟื้นฟูเลยรออะไรแล้ว
นี่แน่
ตี ไอ้ใจเข้าใจไอ้ใจ โอ้โน
ไอ้สู้ๆเจ้ากบอย่าตายนะเว้ย
ตีเลยกูเลือดมันลดน้อยมาก ตาย ไอ้ฟื้นฟูได้อยู่อีกรอบหนึ่งรอบนึง โอเคทุกคน
ไอ้ มนุษย์อมตะเจ้ากบ
เอ้ยสู้ๆพวกนาย
ผมจะไม่ยอมให้คุณแม่ตายด้วยพลังของโรสบะของผมต้องให้มันปล่อยพลังฟ้าผ่าไปก่อน
ทำไมเกมมันสว่างจังเลยอ่ะ
เรียบร้อยทุกคนเราช่วยแม่ได้แล้วไหมนี่แม่ขอบคุณนะลูกไม่เอาแบบเงยหน้ามาแล้วเป็นหน้ายิ้มนะคุณแม่ไม่เอานะโอเคว่าชนะแม่
เฮ้เฮ้
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตแม่นะถ้าเกิดไม่มีลูกนี่แม่คงเดสมอลเล่มาแล้ว
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ลูกเราตาย2 คนแล้วอ่ะ
พวกเราเสียชีวิต2ชีวิตเพื่อช่วยคุณแม่เลยนะแม่กลับบ้านไปเถอะไปเจอพ่อหนู อ้าว
ว้าย
โอ้ยด้านขวาแล้วนี่พ่อแล้วป่ะนี่
ไม่รู้ว่าพ่อเราหรือเราหน้าเหมือนกัน
อ๋อนี่ไงพ่อจริงด้วยแหมและครั้งนี้ฉันจะเอาพ่อของนายไปกับฉันโชคดีไปเจอที่ท้องฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคช่วยแม่เสร็จ chapter ต่อไปช่วยพ่อ และเป็นแบบบนท้องฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยไง
อย่าบอกนะต้องออกไปนอกโลก
นี่อะไรเนี่ยพ่อเรามีประโยชน์แค่ขับรถเองเออ
อ๋อนี่ไงแล้วเราต้องใช้เครื่องบินในการบินไปเหรอ โอเคทุกคนจบแล้วแม่
ครอบครัวไม่มีประโยชน์
คุณพ่อแล้วนี่ก็สร้างเรื่องพอคุณพ่อสร้างเรื่องเสร็จคุณแม่ก็สร้างต่อโอ้โหพอคุณแม่สร้างเสร็จคุณพ่อก็สร้างต่อ
ครอบครัวที่มีแต่ปัญหา
อะไรเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคนละหนึ่งทีนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ครอบครัวของเรานี่สร้างแต่เรื่องจริงๆเลยโอ้ย